สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องอมรปานนะคะ วันนี้เรามา ดูไพ่ random ดีกว่า เป็น random เกี่ยวกับเรื่องว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมีเรื่องอะไรดีๆอยากจะบอกเรา หรือมีเรื่องอะไรอยากจะบอกเราในช่วงนี้นะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตดู พื้นดวง ดูเหตุการณ์ทั่วไปในช่วงนี้ของพวกเราทุกคนที่เข้ามาดู นะคะ ขออนุญาตสักครู่นะจ๊ะ โอเค อือฮึ ค่อนข้างดีนะคะ อ่าฮะ ว้าว พื้นดวงช่วงนี้ของคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามาเนาะ เป็นภาพรวมนะคะ ช่วงนี้ของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีการบริหารจัดการเงินที่จะต้องมีการวางแผน อาจจะติดขัดไปบ้าง แต่ก็รู้สึกว่าคุณจะจัดการมันได้ เรื่องงานเนี่ยค่อนข้างมีงานเข้ามามากมาย แล้วแต่ว่าพวกคุณก็ ต้องตั้งสติเนาะ มันอาจจะเยอะหน่อย แต่พวกคุณก็ต้องตั้งสตินะคะ มีงานเข้าเนาะ ตั้งสติแล้วก็ค่อยๆหยิบมันขึ้นมาทำทีละงาน บางทีหลายๆคนอาจจะหาเวลาพักผ่อน พักผ่อนในที่นี้ก็ควรที่จะหาเวลาในการ กลับมาอยู่กับตัวเอง ทำสมาธิหรือไม่ก็ สวดมนต์นะคะ สวดมนต์อธิษฐานหรือตั้งจิตนึกถึงเรื่องดีๆ แล้วก็อยู่กับสิ่งดีๆ อยู่ในกับสถานที่ที่เป็นพลังงานบวกจะช่วย ให้ผ่อนคลายแล้วก็ปล่อยวางในเรื่องที่เกิดขึ้นได้นะคะ เรื่องงานเนี่ยบางคนอาจจะได้เลื่อนตำแหน่งเนาะ หรือกำลังอาจจะได้เลื่อนหรืออาจจะได้เลื่อนตำแหน่งมาแล้ว ซึ่ง เพราะความสามารถของเรานะคะ ไม่ต้องกลัวว่า คำวิพากษ์วิจารณ์หรืออะไรก็ตามที่เกิดขึ้นหรือว่า เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นน่ะ ทำให้คุณสงสัยว่าสิ่งนี้มันใช่สำหรับคุณไหม สิ่งนี้มัน ที่คุณได้อะ มันโอเคไหม จริงๆแล้วสิ่งที่คุณได้คือสิ่งที่คุณสมควรได้ค่ะ เพราะว่ามันได้มา เพราะความสามารถของคุณเอง ดังนั้นไม่ว่าความวุ่นวายที่เกิดขึ้น หรือว่าคำวิพากษ์วิจารณ์ หรือว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นนะคะ สำหรับบางคนนะ เป็นพลังงานรวม ไม่ว่าอะไรที่เกิดขึ้น ไม่ว่าคนอื่นจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย แต่มันคือความสามารถของเราเอง ดังนั้นจงเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แล้วก็ปล่อยวางความคิดของคนอื่นเขาไปนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดคือความสำเร็จมันเกิดจากตัวเรานะคะ อาจจะมีการช่วยเหลือจากคนอื่นบ้าง แต่ส่วนหลักส่วนใหญ่คือตัวเราเอง ในเมื่อเนื้องานมันเป็นของเรา สิ่งต่างๆเกิดขึ้นมันเป็นเพราะเรา ดังนั้น ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นไม่ต้องไปสนใจ ใครจะทะเลาะกัน ใครจะว่าอะไรกัน จะว่าเราหรือว่าใครก็ไม่ใช่เรื่องของเรา ดังนั้นอย่าเอาตัวเองเข้าไปยุ่งนะคะ แล้วก็ ปากของเราเนี่ยก็ ถ้าอะไรที่มันคันยุบยิบหรือมีคนทำให้เราอยากจะตอบโต้อะ ไม่จำเป็น เอาจริงๆคือไม่ต้องไปตอบโต้ดีกว่านะคะ ไม่ต้องไปตอบโต้ดีกว่า ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นเรื่องจริงหรือว่าเรื่องหลอกหรือว่าเป็นการใส่ร้าย ในสักวันหนึ่ง คนอื่นจะรู้เองค่ะนะคะ คุณเนี่ยเป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนเก่ง คนมีความสามารถ แล้วก็บางคนจะเป็นคนที่ทำงานกินเงินเดือน ไม่ว่าจะเป็นพนักงานทั่วไป พนักงานบริษัท หรือว่าทำงานอะไรก็ตามที่ต้องกินเงินเดือนเนาะ เป็นเดือนๆอะไรอย่างเงี้ย ทำงานแล้วได้เงินตามเนี้ย ถ้าอยากจะได้เพิ่มนะคะ อยากได้เงินเพิ่มอะ ควรที่จะมีการวางแผนการเงิน แล้วก็ควรที่จะมีการศึกษาแนวทางใหม่ๆ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องลงแรงมากแต่ได้เงินมากกว่าเดิมอะ ประมาณนั้นนะคะ เนาะ บางคนอาจจะใกล้ๆนี้อาจจะได้โปรโมทงานหรือว่าอาจจะแบบได้ดีลงานกับผู้ใหญ่นะคะ สิ่งแวดล้อมต่างๆในช่วงนี้ก็ดีแล้ว แล้วก็ครอบครัวการงานการเงินจะดีขึ้นในอนาคตนะคะ อันใกล้นี้เนาะ ถือว่าเป็นไพ่ที่ภาพรวมที่ดีมากเลยนะคะ เอาเป็นว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเนาะ ไพ่มีเรื่องอะไรอยากจะบอกเราในช่วงนี้บ้าง มีเรื่องอะไรที่เราควรรู้ มีเรื่องอะไรที่ เรื่องอะไรดีๆที่ไพ่อยากจะบอกเรา สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรก็ตามที่อยากจะบอกเรานะ อ้าว sorry หลุด ไพ่อยากจะบอกว่าอย่าให้ คือตอนนี้โอบกอดเงินของตัวเองให้ดีนะคะ บริหารจัดการเงินของตัวเองให้ดี แล้วก็งานที่ทำเนี่ย อาจจะให้ผลตอบแทนกลับมาน้อยนะคะ ช่วงเนี้ยมันอยู่กลางเดือนเนาะ มันกำลังจะเข้าปลายเดือนแล้ว ให้โอบกอดเงินรักษาดูแลแล้วก็ จริงๆเราไม่ต้องโอบกอดขนาดนั้นนะคะ ให้รักษาเขาเหมือนรักษาเพื่อนคนหนึ่งนะคะสำหรับเรื่องเงินให้รักษาเขาสำหรับเหมือนรักษาเพื่อนคนหนึ่ง ดูแลเขาให้ดีแล้วก็ถ้าจะใช้เขา ให้ใช้เขาในเรื่องที่จำเป็นจริงๆนะคะสำหรับเรื่องเงินส่วนเรื่องการงานเนี่ย มีเรื่องการงานขึ้นมาด้วยเนาะเรื่องการงานเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องต่อสู้ฝ่าฟันเนาะบางคนอาจจะต้อง ไป แล้วก็มีการ ดีลงานนะคะกับลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยคุณเป็นผู้ใหญ่แล้วดังนั้นเวลาพูดคุยกับอะไรกับพวกเด็กๆเนี่ยก็ค่อยๆพูดค่อยๆจานะคะแล้วก็ พยายามนิ่งพยายามนิ่งไว้นะคะ ส่วนงานที่ได้เข้ามามันค่อนข้างง่ายนะมันจะง่ายอยู่สำหรับคุณแต่สิ่งที่จะ ไม่ค่อยที่จะ โอเคเท่าไหร่อาจจะเป็นเรื่องของ เนื้องานที่จะต้องทำกับคนอื่นหรือลูกน้องเพราะว่าอาจจะคุยกันยากนิดนึงแต่คุณจะคุยกันได้ขอให้คุณมั่นคงมั่นใจว่าตัวคุณกำลังพูดอะไรอยู่ทำอะไรอยู่ ให้ ค่อยๆพูดแล้วก็ ตอนพูดก็คือให้กระชับให้เข้าใจง่ายนะคะ ส่วนชีวิตในช่วงเนี้ยไพ่อยากจะบอกว่าให้คุณเนี่ยผ่อนคลายหน่อยนะผ่อนคลายหน่อยใช้ชีวิตให้ดีเพราะว่าเหมือนจะ ตกหลุมความรู้สึกตกหลุมความรู้สึกที่มัน เข้ามาสู่ด้านลบไปหน่อยอยากให้คุณเข้ามาอยู่ในส่วนของตรงกลางนะคะเพราะชีวิตเราอะมันมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดีดังนั้นถ้าเราอยู่ตรงกลางได้สามารถดึงตัวเองกลับมาอยู่ตรงกลางได้แล้วก็พยายามมีสติกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นได้มันจะโอเคนะ ในอนาคตเนี่ยงานนี้จะสำเร็จนะถ้าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องงานกับเรื่องเงินน่ะเรื่องงานมันจะสำเร็จนะ เนาะเรื่องงานที่ทำอยู่แล้วมันอาจจะมีความกังวลมีอะไรอะไรก็ตามเกิดขึ้นน่ะมันจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี นะคะอนาคตสดใสแน่นอน ก็ อยากให้คุณเนี่ยทำตัวเป็นแบบ ผู้ใหญ่ที่เปิดรับ เปิดกว้าง แก้วน้ำที่พร้อมที่จะรับน้ำได้เสมอนะคะ มันจะทำให้คุณเนี่ยสามารถรักษาทั้งมิตรภาพ รักษาทั้งสิ่งรอบข้าง แล้วก็รักษาเพื่อนร่วมงานไว้ได้ แต่ว่าถ้าเกิดมีปัญหากันแล้วจริงๆ หรือว่าสำหรับบางคนนะมันขึ้นมา สำหรับบางคนที่มีปัญหากันอยู่แล้วก็คือให้อยู่แต่ในเนื้องานนะคะ อยู่ในเนื้องานแล้วก็พยายามพูดคุยกันดีๆนะคะ หลีกเลี่ยงการพูดเยอะๆ หรือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่อึดอัดจนเกินไป เพราะว่าบางทีถ้าอึดอัดมากๆ ความรู้สึกข้างในของเราอะเราไม่รู้หรอกว่าตอนนั้นเป็นยังไง แต่พอเราได้พูดออกไปแล้วอะคำพูดมันจะเป็นนายเรา และมันอาจจะนำความรู้สึกที่ไม่ดีสำหรับเราและสำหรับคนอื่นเข้าไปได้ ดังนั้น ถ้ายังอยากที่จะ รักษาความรู้สึกดีๆเอาไว้ เพื่อที่จะบรรยากาศในที่ทำงานหรือบรรยากาศอะไรก็ตาม ส่วนใหญ่เป็นเรื่องงานเนาะบรรยากาศอะไรก็ตามให้มันโอเคอะก็พูดจากันดีๆนะคะ โอเค The Sun ขึ้นมา happy มีความสุข ให้มั่นใจว่าพวกคุณเนี่ยเป็นลูกรักของจักรวาล แล้วก็ลูกรักของ Universe เทวดาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะ คอยดูแลปกป้องแล้วก็มองเราอยู่ ดังนั้นไม่ต้องกลัวนะคะ ทำตัวสบายๆ แล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เรื่องไหนที่ต้องจัดการอย่างเด็ดขาดให้เด็ดขาดไปเลย พูดอะไรก็ให้ชัดเจน แต่จะต้องอยู่ในกรอบของคำว่ามิตรภาพ เช่นการขายเรื่องเงิน ถ้าจะใช้เขาก็ใช้เขาไปในการทำสิ่งที่ดีๆนะคะ ในการสิ่งที่ดีทำสิ่งที่ดีๆ แล้วก็ถ้าอยากให้เขาอยู่กับตัวเอง ก็ต้องรักเขาเหมือนที่รักเพื่อนคนหนึ่ง ยังไงล่ะ เงินเนี่ย ว่ากันว่าเงินเนี่ยจะอยู่กับคนที่มีพลังงานดีๆนะคะ เนาะ พลังงานดีๆ แล้วรู้จักที่จะใช้เงิน รู้จักที่จะรักษาดูแลเขา เขาก็จะอยู่กับเรา เพราะว่าเงินจะอยู่กับเราก็ต่อเมื่อเราอะดูแลเขาเหมือนเพื่อนคนหนึ่ง อยู่แบบกัลยาณมิตรอะไรประมาณนี้เนาะนะคะ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลสำหรับ Random วันนี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะ แล้วพบกันใหม่นะ ขอให้โชคดีมีชัย แล้วก็ร่ำรวยเงินทอง ขอให้ชีวิตของพวกเราทุกคนเปิดรับแต่สิ่งดีๆ ความสุขที่ดี มิตรภาพที่ดี สุขภาพที่ดี มีเงินเหลือเก็บ มีเงินเหลือใช้ มีเงินเต็มไม้เต็มมือไปเลย <laughs> แล้วก็มีชีวิตที่ดีๆ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชม สวัสดีค่ะ